โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ช้างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก Minecraft ครับ ที่ผมรู้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้เอาเกม Minecraft ถอดแบบมาจากเกม Minecraft โดยตรงเลยครับอ่ะอย่ารอช้ามาเล่นกันเลย มากดที่ตรงนี้ เอาละกดไปที่ ตรงนี้ อืม เดี๋ยวนะ มี Marketplace ด้วยเหรอสงสัยอันนี้จะให้เราเปลี่ยนตัวละครหรือมั้งนะ โอเค กดตรงนี้ ซึ่งเน็ตจะช้าหน่อยนะครับ โอเค เอาแบบไหนดี เอาแบบเอาชีวิตรอด มาเริ่มเล่นกันเลยปะปะมาดูกัน อืม โอเค มารอรอรอเราต้องรอ ซึ่งเกมนี้ไม่ใช่ Minecraft แท้ครับ Minecraft แท้ต้องเสียเงิน ผมเดาว่าแฟน Minecraft น่าจะสร้างเกม Minecraft Fan Made ขึ้นมาเพื่อให้เรามาโหลดฟรี ซึ่งเกม Minecraft นี้คือ Minecraft ช้างทุกคนสามารถไปโหลดกันได้ใน App Store และ Play Store ครับ โอเค อืม เอาละรอก่อน รอให้มันโหลดเสร็จก่อน เฮ้อ ต้องรอไปอีกหลายนาทีเลย โอเค เข้ามาแล้ว มามาเริ่มเล่นกันเลย หลังจากที่เข้าเกมมาแล้ว ผมก็ได้เดินไปเจอหุ่นไล่กาตัวหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ย ผมจึงคิดจะขุดหุ่นไล่กาตัวนั้นสักหน่อย แต่ว่าผมก็เปลี่ยนใจไปตัดไม้ก่อนดีกว่า โอเคครับทุกคน อย่างแรกที่เราจะทำปกติเลยก็คือการตัดไม้นะครับ อืม หลังจากที่ได้ไม้มาแล้ว ผมก็ทำการขุดไม้อีกอันนึง และในขณะที่กำลังจะขุดผมก็ดันเผลอวางไว้ โอ้โห วางทำไมเนี่ย ผมก็พยายามขุด สุดท้ายก็ขุดได้ และหลังจากที่ขุดได้แล้ว ผมก็ทำการคราฟ และผมคราฟเป็นบล็อกไม้ทรงก่อน แล้วผมก็ทำการดูถึงวิธีทำจนผมโต๊ะคราฟแล้วก็เอามาสติกเอา อยู่ๆก็มีปัญหาขึ้นมา เอาเกมดันหลุด และหลังจากนั้นผมก็จะเข้าโต๊ะคราฟเพื่อจะคราฟขวาน ซึ่งผมก็ดูว่ายังขาดไม้อีกหนึ่งอัน ก็เลยได้ทำการตัดไม้อีก เพื่อจะเอามาทำเป็นขวาน เพื่อที่จะตัดไม้ได้ง่ายขึ้น และหลังจากได้แล้วผมก็ทำการเอาไปคราฟ แล้วก็สร้างขวานชิ้นแรกออกมา หลังจากได้ขวานมาแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการตัดไม้เพื่อจะเอามาสร้างของด้วย และหลังจากที่ตัดไม้หมดต้นแล้วผมก็ทำการขุดโต๊ะคราฟต่อ และหลังจากที่ขุดโต๊ะคราฟมาแล้ว ผมก็ได้ออกสำรวจจนไปพบกับบ้านหลังหนึ่ง ผมก็ได้ทำการลงน้ำเพื่อจะเข้าบ้านหลังนั้นให้ได้ ซึ่งผมก็ทำการหาวิธีเข้า ซึ่งก็เจอกับเปลวไฟ ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีว่าจะเข้ายังไงดี ผมจึงได้ทำการขุดเลยนี่ ขุดลงไปแบบนี้เลยโอ้ย ขุดบ้านฉันทำไมอ่ะ โอ้ย เออ ก็อยากขุดดิ และหลังจากนั้นผมก็ทำการทุบเตียงเลย เอ้ย ทุบเตียงข้าทำไม ก็ฉันอยากได้เตียงนี่ เออ และเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็ทำการไม้เพื่อจะเอามาทำเป็น pickaxe เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ขุดเอา แต่ถ้าว่าไม่ทันไร โฆษณาก็มา โชคดีที่ผมข้ามโฆษณาไป ก่อนที่ผมเนี่ยทำการขุดโต๊ะคราฟไปอีกหนึ่งอัน หลังจากที่ขุดโต๊ะคราฟได้แล้ว ผมก็ทำการ วางโต๊ะคราฟใหม่ เพราะไม่รู้จะเอาทำไม และจากนั้นผมก็ทำการทุบกล่อง จนได้พบกับเสบียงและอาหารมากมาย แต่ว่าไม่ทันไรโฆษณาดันขึ้นอีกแล้ว ก่อนที่ผมจะหยิบซุปขึ้นมาเพื่อจะกิน แต่ว่าดันกินไม่ได้ ก็เพราะว่าหลอดความหิวของผมยังอันนั้น ก่อนที่ผมจะทำการ craft pickaxe อันแรกของผมมา และทำการขุดเตาเผา เพื่อจะเอามาทำของด้วย และ และหลังจากนั้นผมก็ทำการขุดโต๊ะคราฟเพื่อเก็บไว้ หลังจากนั้นก็เริ่มขุด ขุด แล้วก็ขุด แล้วก็ขุด ซึ่งผมก็ทำการขุดเรื่อยๆ จนมาถึงอันสุดท้าย พอผมขุดปุ๊บ อ้าว น้ำท่วม น้ำก็ท่วมเข้ามา ผมก็เลยเอาของก่อน เพื่อจะเอาของก่อน เออ พูดไปเรื่อย เฮ้ย โอเค และหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้เก็บของ แต่ไม่ทันไรโฆษณาก็ดันขึ้นอีกแล้ว ซึ่งผมก็ทำการปิดโฆษณาแล้วก็เก็บของต่อ บวกกับว่าผมอะยังได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นผมก็จะทำการเก็บของต่อ ซึ่งพอผมเห็นอีกกล่องก็ได้เนื้อ เห็นเนื้อ ซึ่งผมขี้เกียจเก็บก็ทำการขุดมันเลย อ้าว ขุดไม่ได้ โอเค ขุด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  อ้าว แต่ว่าไม่ทันใดน้ำดันขึ้นอีกแล้ว ผมเลยได้ทำการปิดอีกรอบ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการไปดูอีกกล่อง ซึ่งผมก็ทำการเก็บของอยู่ดีๆ และในขณะที่กำลังเก็บของอยู่นั่นเอง และก็ผมก็เก็บของ เก็บของ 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 เก็บของไป เก็บของมา เก็บถาด แต่ไม่ทันไร อ้าว ถาดมารวมกันเฉยเลย อ้าว แต่ไม่ทันไร เกมดันหลุด และแม้ว่าเกมจะหลุด แต่ผมก็เข้าเกมมาได้เรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็เริ่มหาทางออก ผมจึงได้ทำการขุดไปอีกรอบ ขุด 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 เอาละ และหลังจากที่ขุดเสร็จ ผมก็คิดจะขุดไฟ แต่ว่ามันดันขุดไม่ได้ จะใช้ขวานก็ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้จริงๆ ผมเนี่ยก็เลยถอดใจ ไม่ทันไรเกมก็หลุดแล้วเฮ้ย จะหลุดบ่อยทำไม และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการว่ายน้ำไปที่บ้าน ซึ่งผมก็บังเอิญไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ผมจึงคิดจะเข้าบ้านหลังนั้น และบังเอิญเจอเกาะลอยฟ้าด้วย ผมจึงคิดว่าสักวันจะขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้านั้นให้ได้ และหลังจากนั้นผมก็เดินไปที่บ้าน ซึ่งผมก็ทำการ ทำการเดินไปที่บ้านหลังนั้น เดินไปเดินไปเดินไป แถมระหว่างที่เดินไปนั้น ผมก็บังเอิญ ไปโดนเบอร์รี่เสียบหนาม ผมก็เลยเก็บเบอร์รี่ออกมา เสร็จแล้วก็ขุดด้วย และแทนที่ผมจะขึ้นทางประตูไม่สิ จะเข้าทางประตู ผมดันเข้าทางหน้าต่าง โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าโจรแล้ว พอเข้าเสร็จ ผมก็ได้ทำการหาของมีค่า แต่ว่าไม่เจอ ของมีค่าไม่เจอ ผมก็ได้ทำการขุดประตู แทนจะเปิดดีๆก็ทุบเหยเลย โอ้โห โอเค และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปเก็บของต่อ ผมเก็บที่ย่างเนื้อ เพื่อจะเอามาย่างเนื้อ และหลังจากนั้นผมก็ทำการขุดแล้วก็ไปเอากล่องด้วย โดยผมรู้วิธีที่จะทำให้เอาของได้ง่ายขึ้น ผมทำการเก็บของใส่ของ แล้วก็เอาไม้สติ๊กมาเก็บ แล้วก็เก็บ อ้าว แต่ไม่ทันไรเกมดันหลุดอีกแล้ว โอ้โห ให้ดู แบบนี้ผมก็เลยปล่อยให้รอไปให้คนดูได้เห็นด้วยว่า ใช้ยังไงถึงจะรอได้ และหลังจากนั้นโฆษณาก็ดันมา ก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ย ฟ้ามันก็จะเริ่มมืด ผมมาทำการทุบกระจกไม่ได้จะออกครับ จะเก็บเบอร์รี่ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเข้าห้องที่ผมมาแล้วก็ขึ้นบันได และเห็นประตู รอบนี้ผมยอมเปิดประตูดีๆ และหลังจากนั้นผมก็ได้เห็นเตียง ทั้งหมดกี่เตียงก็ไม่รู้ และหลังจากนั้นผมก็ทำการเปิดประตู เพราะว่าอยากเห็นมอส ผมก็ได้ทำการตามหาตามหา แต่ก็หาไม่เจอ หาไม่เจอ หาไม่เจอ และเมื่อหาไม่เจอเนี่ย ผมก็เลยตั้งใจว่าจะนอนสักหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ แม้ว่าคลิปนี้จะสั้นไปหน่อย แต่ว่าก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเลยครับ เพราะว่า อ๋อ เป็นไง เพราะว่ามีปัญหาบ้างครับ ในคลิปของเราก็จะมีปัญหาบ้าง นี่คือไม่ใช่ Minecraft แท้นะครับ เป็น Minecraft Fan Make Minecraft ที่แฟนเกม Minecraft สร้างขึ้น นะ ซึ่งเป็น ซึ่ง Minecraft เวอร์ชันนี้ แฟนเกมเขาสร้างขึ้นมา เหตุผลก็ง่ายๆ Minecraft เวอร์ชันหลัก มันต้องเติมเงิน มันต้องเสียเงินซื้อ เขาก็เลยสร้างมันขึ้นมาเองซะเลย <laughs> อ้าว เนี่ยปัญหามาอีกแล้ว โอ้ โอเค ปัญหาเยอะมาก โอเค งั้นจบเพียงเท่านี้ครับคน ถ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บ๊ายบาย